ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ Dead Space อีกแล้วนะ จุกกิ๊ก คราวก่อนเกือบตายนะฮะกับห้องฝั่งนู้น โหแม่งมาเยอะมากตอนนั้น อย่านะ เห็นเลือดแล้วไหมเห็นเลือด อย่านะ อย่านะ นั่น โอ้ เอาแล้วไงฮะ ศัตรูหน้าใหม่อีกแล้ว โอ้โห แล้วให้กูเข้าไปด้วยนะไอ้เลว เฮ้ย โอ้ อีโอ้โหฟรีคิก โอ้ไอเวนนี่ เป็นเด็กเป็นเล็กทำผู้ใหญ่ตกใจไม่ดีนะ มามึงมา ไหน นั่น นั่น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  เรียบร้อยโอ้โห เยี่ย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  เออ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 โอ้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  มึงเติบโตจากหลอดแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย มึงใช้แค่ไขกระดูกสันหลังโตขึ้นหรือไง โอ้โห ห้องล็อก อ๋อนี่ของ quest
All right, that thermite you picked up should be able to melt through the barricade.
เยี่ยมมากไอ้หนู
Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position.
กับคุณไอแซคนะฮะคุณไอแซค
I can hear something big moving out there.
คุณไอแซค เพื่อทะเยอทะยานนะฮะ <laughs> ล้อเล่น ขโมยเอ็กคอร์ดมา ไปต่อดีไหมเจ้าคุกกิ๊ก รอบนี้หวังว่าจะเล่นจบ chapter 2นะฮะ หวังว่าอย่างนั้นนะ อะไรไม่รู้แต่กูหลบมุมก่อน ได้ยินเสียงอะไรไหม เจ้ากุ๊กกิ๊ก โอเค อ๋อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮีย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  เป็นความกลัวส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะ รู้สึกจะกระตุกเล็กน้อย จุด save จุด save จุด save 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 อะไรไม่รู้ save ไว้ก่อน ไม่งั้นไม่รอด จูดจูด ชอบเกราะมันจริงนะเกราะไม่เหมือนซามูไร เท่ ฮะ โอ้โอดูเหมือนเราจะมีปืนใหม่แล้วนะฮะ มี flamethrower ปืนพ่นไฟสินะ pulse rifle นี่มันน่าจะเหมือนกับปืนพวกปืนกล อันนี้เราขายไปเลยเนาะ โอเค มันจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่เราไม่ใช่อะไร Plasma Energy 13 นัดขายเถอะ ผมเป็นคนใช้กระสุนเยอะทำไงดีอะ พยายามจะไม่ซื้อปืนนะฮะผมพยายามจะใช้ Plasma Cutter ให้ยาวนานที่สุดนะ อย่างน้อยมันจะช่วยประหยัดเงินเราได้ส่วนหนึ่งและไอ้ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมแบบว่า ถ้าเรา ใช้กระสุนประเภทไหนนะฮะ มันก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะ drop กระสุนประเภทนั้น เป็นหลักนะฮะ อ๋อนี่เส้นที่เรามา เส้นที่เราทดลองมาก่อน เชี่ยพอกูมาแล้วก็มืดเอ้ยสัตว์ อ๋อที่ไอ้บ้านั่นโขกหัวนะ แล้วเราก็ไม่ได้ไปต่อ ที่นี่มีเบนซ์นะฮะ ข้อมูล ชึบ อ๋อห้องนี้เราเก็บของไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วลืมไป อัปเกรดพื้นอัปเกรดพื้น เมื่อเราได้ power node มานะเราก็ต้องมาอัพ จริงๆแล้วอย่างอื่นก็น่าอัพนะฮะแต่ว่า พยายามจะใช้ปืนก่อนอัพปืนให้ได้ damage เพราะผมเป็นคนยิงปืนไม่คุ้มเลยนะฮะ อ้าว damage ไม่ได้อ่ะ งานงอกแล้ว เอา reload ก่อนแล้วกันทั้งนั้น ชีต อย่าออกมากันนะ เห็นอะไรด้วยฮะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ทางไหนทางไหน นายมีปัญหากับเราเหรอ เสียงยังมีอีกตัว เฮ้ยเหี้ยข้างหลัง โอ้โห เล่นเกมนี้ทีไรไส้ ผมจะบิดทุกทีเลย อ๋อให้ไปทางนี้นะฮะ ยืด หืม แม่งหลอนนะเนี่ย อ้าว ก็เราก็ฟาดแล้วไม่ใช่เหรอ แม่งฟาดไม่ได้ก็ยิงก็ได้วะ เปลืองกระสุนไหมเนี่ยเปลืองกระสุนไหมเนี่ย แทน ตาเอ เฮ้ย อ๋อ พื้นที่ไม่มีออกซิเจนนะฮะ มันจะมีอารมณ์มาลื้อของนะ จริงๆแล้วอารมณ์แบบนี้ไม่ควรมีนะมันจะตายได้ง่ายๆ <laughs> ผมเป็นคนเล่นเกมไม่ชอบลื้อของซะด้วยสิ
As you know, the Ishimura is able to set its gravity locally. Your grav boots will kick in when you enter a zero-G area.
เรามาถึง ไหนแล้วเนี่ย แน่ แน่ แล้วกดยังไงล่ะเนี่ย กดยังไง กด control เขาบอกให้กด control control แล้วยังไงต่อ กด control แล้วไงต่ออ่ะ ยังไงอะ พักก่อนนะเดี๋ยวผมขอหาปุ่มก่อนอยู่ตรงไหนเอาละฮะกลับมาอีกรอบนะในที่สุดผมก็หาปุ่มเจอนะฮะ โอ้แม่งงงตั้งนาน อันนี้มันคือให้เราเอา ไอ้นี่อ๋อเอาพลังงาน โอเค
Exiting zero gravity.
ใครไม่ทราบปุ่มนี่คือ
You got a shock pad.
เมื่อกี้ผมใช้ก็ คือมันให้
Combine that with the thermite at the barricade to destroy it.
เราชี้เมาส์ ตรงจุดปืนนะฮะ
Shit.
คลิก ขวาแล้วก็
I can hear more coming. Moving through the fence.
ชี้ไปที่เป้าหมายที่เรา ต้องการจะไปนะแล้วก็กด
Stay safe, Isaac.
control ซึ่งผมจะไม่รู้เลยถ้าเกิดผมไม่ เดาหาอยู่ตั้งนาน นะ
Entering zero gravity.
เฮ้ย โอ้เพลงนี้มา ไปแล้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยหางมันขาดแล้วนี่ แม่งอีเวนี่หางขาดไม่ยอมตายฮะ เจ้ากุ๊กกิ๊ก ชืบ
Exiting zero gravity. Entering vacuum.
เฮ้ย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  เอ้ย ตัง800ก็เอานะ <laughs> ไปเร็ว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  เร็วเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โผล่มาอย่างนี้น่าเกลียดจริงไง โจกุกิ๊ก เฮ้เฮ้เฮ้ จุด save ครับ save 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 จวดจวด ไปเลย คุณไอแซค ไปเลยคุณไอแซคนั่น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  มึงสมควร โอ้ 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 เฮ้ เฮ้ อืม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  ผมใช้กระสุนค่อนข้างเปลืองนะ ยิงเยอะมากเลย นิสัยนิสัย นิสัย เราต้องไปไหนต่อเนี่ยจุกุกิ๊ก อ๋อ อ้าว เพิ่มเลือดก่อน It's good for you <laughs> ชึบ อ๋อโอเคศพปกติ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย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  โอ้ตายเลย โอ้อะไรวะ มึงมาตอนไหนอะ อันนี้ประตูนี้นะครับ เฮ้ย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  โอ้ เล่นซะเกือบตายเลยฮะ โอ้ย เราก็ไม่มีปืนอื่นด้วยนะ เหี้ย ไปเลย อ้าว ทำไมเปิดประตูไม่ได้เลยเนี่ย เซฟทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ชักจะกลัวๆตลอดเวลา ขนาดเมื่อกี้ยังตายเลยอ่ะได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ ไม่ยอมนะเนี่ย โอ้โหระเบิด
Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body.
โอ้โหเห็นรูไหมฮะ
This is Senior Medical Officer Nicole Brennan transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening. These wounds,
โอ
we are not equipped to deal with this.
้ อะไรอะไร เฮ้ยอะไรอะ
Get him to the table. Hold him. Nurse, you hold him down. Christ. And recording.
That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere.
บรรยากาศ ฮะ โอ้ โห ห้องนี้ดูยังไงก็ไม่ปลอดภัยนะฮะ ดูยังไงก็รู้สึกได้ว่า ความปลอดภัยมันไม่มีอยู่เลย ทำไมมีให้เติมออกซิเจนด้วย แสดงห้องนี้มันต้องหมดอากาศหายใจ มาเลย เราไปทางนี้นะ โอ้โห สภาพห้อง นั่น โห เฮีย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  ขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดหลุดคำหยาบออกมาเยอะแยะมากมาย ไม่มีพอโนดเปิด ฮะนั่นนั่น นั่นนั่นนิสัยเสีย ประตูมีเข้าไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ย โห โห รู้สึกยิ่ง chapter หลังๆจะยิ่ง มีศัตรูจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ cast เกมนี้ได้จบจริงหรือเปล่าเนี่ย
Hello? Can anybody hear me?
ใจอยากทำให้จบเลยนะฮะ
My name is Eileen Fitz.
แต่ว่าแม่ง
I just woke up in here and everybody was gone. I don't know what's happening. Why did they all leave? I'm going to try and find someone. If you can hear this, please come for me.
เราจะลองเดินเข้าไปในนั้นดูไหมฮะ
I can hear scratching on the wall. Hello? Who's there? Are you a doctor? Why is everyone... Wait, I know you. You're Harris, the prisoner from the colony. You killed that nurse. Help! Somebody help me! Please! Please!
อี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  ฮะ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  โอ้จิตหลุดจิตหลุดจิตหลุดไปนิดนึงจิตหลุด โห การที่เราคิดแต่โลภจะเดินมาเอาของก็ อาจทำให้เราต้องลำบากอย่างเงี้ยนะฮะ ถังออกซิเจน นี่แสดงว่ามันต้องมีช็อตที่เราต้องใช้ออกซิเจนแน่นอน อ้าว เชี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้า โอ้โห ทำอย่างนี้เลยเหรอ ไม่สงสารคนเล่นกันหน่อยได้ไงวะ อย่าสักแต่เท้ามันน่ากลัวดิ ข้อมูลนะเราอ่านไม่ออก โอ้ save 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 <laughs> เอางี้ดีกว่าฮะคราวนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันกับ Dead Space part ที่ 5 นะฮะอันนี้ part ที่ 4 คราวหน้ามาต่อกันให้จบ chapter 2 ให้ได้นะฮะ อันนี้คงต้องพอไว้ก่อนเพราะว่า โห หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับติดตามผลงานได้ที่ Facebook KruJazzGameTV นะฮะแล้วก็ ที่ช่อง YouTube ของ KruJazz นั่นเองนะฮะ ยังไงก็รบกวนฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมชอบหรือยังไงก็ติชมกันได้นะฮะ Subscribe ได้อะไรได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณครับ